เมื่อคนดีๆมารวมกัน สิ่งดีก่อเกิดขึ้นตามเจตนารมณ์ของ ปราชญ์ ศาสตร์ ศิลป์ ถิ่นตักกศิลา เพื่อส่งผลให้มหาสารคาม เป็นเมืองแห่งศิลปวิทยาการ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ได้มีการรวมตัวของกลุ่มปราชญ์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นตักกศิลา ได้แสดงเจตจำนงร่วมกันในการทำความดี ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการถ่ายทอดความรู้ที่มีให้กับเยาวชนและผู้สนใจ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานที่ช่วยส่งเสริมขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อให้การดำเนินงานของปราชญ์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นตักกศิลา เป็นหนึ่งกิจกรรมของสภาการศึกษาจังหวัดมหาสารคาม ผู้ก่อตั้งกลุ่มปราชญ์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นตักกศิลา รองศาสตราจารย์บุญทัน เชษฐสุราช ปัจจุบันมีปราชญ์ภูมิปัญญาของเมืองตักกศิลาจำนวน 23 ท่าน ที่แสดงเจตจำนงร่วมกันในการทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน ดังนี้ คุณพ่อสมบัติยอดประทุม ศาสตร์สรพัญญะ อาจารย์นกรตั้งหลัก ศาสตร์หัตถกรรมไทยสาขาช่างทอผ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติชัย เจริญชัย ศาสตร์การตลาดออนไลน์ คุณวิราวัลย์คชสาร ศาสตร์สมุนไพรลาวัลย์ อาจารย์ทองจันทร์ปลายสวน ศาสตร์หมอลำกลอน อาจารย์นพดา อินทรกลาง ศาสตร์สื่อสารภาษาอังกฤษอย่างง่าย ดรรัฐกรลงคำ ศาสตร์ทักษะภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน อาจารย์ปฏิตาสมนึกในธรรม ศาสตร์ขนมไทยและใบสีผ้าแห้ง คุณพ่อสมเด็จดวงกลางงอก ศาสตร์นวดแผนโบราณ คุณพ่อสังทองวิชาเรือ ศาสตร์แพทย์แผนไทย คุณวิลาวัน รุ่งศรี ศาสตร์หัตถกรรมเชือกมัดฟาง คุณรุ่งสุริยา บุญสิงห์ ศาสตร์หมอแคน คุณอภิญญาเหล่าม่วง ศาสตร์ผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติ อาจารย์สันติสุขแหล่งสนาม ศิลป์หุ่นฟาง อาจารย์พรสวรรค์ นนทภา ศิลป์ดินเผา ครูปรีชา การุณ ศิลป์หมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดา รองศาสตราจารย์บุญทัน เชษฐสุราช ศิลป์จิตรกรรม อาจารย์ถวิลเดชบุรัม ศิลป์จิตรกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นราวิทย์ศรีปรยะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขจรพงษ์ร่วมแก้ว และผอ.สุรศักดิ์แดงจันทึก ศิลป์สื่อมัลติมีเดีย อาจารย์ชยตะ อินชา ศิลป์ภาพพิมพ์ย้อมตักกศิลา คุณนิพนธ์ชอบใหญ่ ศิลป์กิ่งไม้อารมณ์ดี กว่าจะมีวันนี้ เบื้องหลังของความสำเร็จในก้าวแรก ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมประสานงาน เพื่อหากลุ่มตัวอย่าง เพื่อหางบประมาณ เพื่อการก้าวต่อไปให้สมดังความมุ่งมั่นตั้งใจของปราชญ์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นตักกศิลา ในการทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน ขอบคุณทีมงานที่เข้มแข็ง ดร.สุวัฒนพงษ์ร่มศรีและคณะ เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้ให้ขวัญ กำลังใจ แนวทางการดำเนินงานของกลุ่มปราชญ์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นตักกศิลา ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของสภาการศึกษาจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณ ดร.นิคม ชมพูหลง ที่ปรึกษา ประธานสภาการศึกษาจังหวัดมหาสารคาม ดร.สุวัฒนพงษ์ร่มศรี ที่ปรึกษา รองศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์พิษณุศิลาอาจ ที่ปรึกษา อาจารย์วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม คุณสุจิตราค้าเจริญ ที่ปรึกษา ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม คุณเยาวภามาลาน ที่ปรึกษา เลขาธิการหอการค้าจังหวัดมหาสารคาม ผู้ประสานงานผอ.อรุณรัตน์ รัตนมนตรี ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม